ร้องเพลงเพราะมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
พลังเสียงนี่แบบประทับใจจริงๆชอบเลยเดี๋ยวมาฟังเรื่องจริงๆจากพี่ดีกว่า ครับ คือเท่าที่พี่ฟังน้องร้องเพลงมานะครับ แทบจะถูกทุกข้อเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำเสียงเรื่องของจังหวะเรื่องของตัวโน้ตเรื่องของอารมณ์เวลาร้อง ทำให้คนดูรู้สึกสนุกสนาน พี่ว่าถ้าเราได้ร่วมงานกันทั้งตัวพี่เองแล้วก็ผู้ช่วยพี่ พี่เชื่อว่าพี่ ทำให้น้องเข้าไปได้ถึงใจคนดูและ น่าจะถึงดวงดาวด้วย
พี่ตาเขาเคิร์มไปหมดแล้วอะ
ครับ
วิเคลิ้มจริงเคลิ้มจริง <laughs> เกือบแล้วเนี่ย
อันนี้เรื่องจริงนะเราไม่เพ้อฝันกันเราพูดจริงๆผู้ช่วยผมเนี่ย
ผิดกติกา
บวกกับผมเนี่ย รู้เลยว่า ผมจะต้องพาคุณไปถึงดวงดาวได้ แบงค์จะต้อง ในอนาคตจะต้องเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงมาก พี่มองเห็นโง่เฮงกันไกลๆนี้อยู่คุณทำอะไรได้เยอะมากกับการร้องเพลงอ่ะถ้าคุณมีเสียงที่มีคุณภาพมีพลังขนาดร้องได้เพราะมากเลยครับผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่า
ขอบคุณครับ
ผมจะหนีไปพักผ่อนอาจจะส่งคุณไปร้องแทนอะไรอย่างเงี้ย ผมอยากจะกดตั้งแต่ 2-3 ประโยคแรกเลยนะครับแต่กลัวเขาหาว่าแบบ ใจเร็วเกินไป จริงๆอยากจะกดเลยเพราะเสียงคุณฟังแล้วน่ารักมากฟังแล้วมันมีเสน่ห์น่ารักมาก
แล้วพอหันมาแล้วล่ะค่ะ
หันมาปุ๊บนี่น่ารักกว่าเดิมเพราะมีแอะมีแอะมีอะไรเต็มไปหมดเลย
ขอบคุณค่ะ
แค่ชื่อก็กินขาดแล้วครับผมน้องเป็นคนที่ร้องเพลงได้มีพลังสะทกสะท้านไปถึงทรวงพี่จริงๆร้องได้เพราะ ถ้าเกิดว่าน้องมาอยู่ทีมพี่
ขอบคุณค่ะ
พี่จะให้น้องร้องเพลงให้พี่ฟังบ่อย
ได้ลูกทีมเด็ดมากเลยครับ
ๆใช่ หนักด้วยหนักด้วยหนักแน่นทั้งเสียงร้องและ
สุดยอดเลยครับ
หนักหนักสวัสดีครับพี่เสก
สวัสดีค่ะแอนค่ะ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
แอนค่ะแอนนี่ค่ะ
แอนนี่ชื่อจริงนามสกุลครับ
นวัชพัฒน์ชัยทะค่ะ
อะไรนะคะ
นวัชพัฒน์ชัยทะค่ะ
โอ้คุณร้องเพลงได้สนุกมากนะครับแล้วก็
ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้ผมไม่เห็นอยู่แล้วแต่ผมสัมผัสได้ถึงความสนุกสนานความอารมณ์ดีความเป็น entertainer ของคุณ คุณทำได้สนุกมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณมาก
ครับผม
นี่คือกล้องจิตสัมผัสนะคะก
ครับ
ล้องสามารถมองเห็น อนาคตได้ อันนี้เจนนิเฟอร์ยานทิพย์อยากจะบอกว่า
ใช่ เจนนิเฟอร์อะไรยานนะฮะยานทิพย์
กล้องเห็นอนาคตของเขาใช่ป่ะ ยานทิพย์
นี้แม่งตัดสินใจง่ายๆอยู่กับพี่ก็จบ ตัดสินใจง่าย แบงค์อย่าคิดมาก
อ้าว ทำไม
ฮะ
นี่คุณเป็นก้องสหรัถหรือก้องปิยะมาม้วนม้วนตึงมารวบตึงดิฉันอย่างเงี้ย
ไม่หยิบ บ้า
ทำไมพี่สแตมไม่เรียกผมครับผม
เฮ้ย
เอาดิฉันยกให้คุณได้เลยนะเราสองคนคุณจะยกไหม
แบงค์จะไปอยู่กับคนที่เขาไม่ต้องการแบงค์พี่ก็ไม่รู้ว่าแบงค์จะคิดยังไง
เขาเคยร้องคอรัสให้ผมครับ
โอ้โหสแตม นี่เขาเคยร้องคอรัสให้สแตมเหรอแต่เขากำลังจะมาร้องนำให้พี่
ใช่ครับพี่ อ้าว
ถ้าพี่มีคนนี้แล้วพี่จะได้เล่นกีตาร์อย่างเดียวสักที
อ๋อ
ใจไงก็ไม่รู้ที่ไม่ได้กด เสื้อมาหดเหรอเสื้อหดเหรอครับหรือว่าอะไร อ๋อเป็นดีไซน์เป็นดีไซน์ เป็นดีไซน์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับครับโทษทีครับ กบกับกล้องนี่มันไปกันได้นะ
เลือก มาดื้อๆเลยมาดื้อๆเลย อ่ะให้พวกผู้ชายพูดก่อนอ่ะ
แล้วแต่ตาชอบขับรถสปอร์ตไหมลูก
อ้าว
เคยขับไหมเคยขับรถสปอร์ตไหม
ไม่เคยครับ
พี่มี
เกี่ยวกันไหมอ่ะ คุณนี่ มา
ไม่ได้
สีข้างเขาถูเลย
เลขเอาด้วยกล ปกติร้องเพลงอาชีพอะครับ
เปล่าครับปกติผมเล่นพระครับ
เล่นพระเล่นพระ
เล่นพระ
เล่นพระ อยู่ที่สุพรรณ
ครับผมอยู่ที่สุพรรณครับ
อ๋อชอบพระอยู่ที่สุพรรณ
ครับผม
ไม่ได้ร้องเพลง
ไม่ได้ร้องครับ
แต่ร้องดีมากเลย
โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณหมูนะครับ
ครับผม
ร้องได้
คุณ
มันเหมือนจะร้องไห้ตลอดเวลา
คนลุก
อายุเท่าไหร่แล้วครับ อายุเท่าไหร่แล้วครับ น่ารักอ่ะ sound engineer เนี่ยนะ
ใช่ฮะ
แล้วตอนเขาจะ mix เขาอย่างนี้ก่อนป่ะ
ตอนนั้นเขายังไม่เป็นแบบเนี้ย
ครับผมทำ อยู่ทำระบบสนามบินสุวรรณภูมิ
ถึงว่าเครื่องบินมันลงไม่ค่อยได้
อยู่คนละส่วนกันนะครับอยู่คนละส่วน
โอเค
โอ้โห
คุณพี่ใครเลือกกันแล้วแต่คุณพี่จะแย่งมากแต่ว่าถ้าเกิดก้องเลือกตามใจก้อง
แล้วก็แม่ผมก็อยากให้เลือกพี่ด้วย
ไม่มีสิทธิ์
ได้มากๆเท่ขนาดไม่น่าจะอยู่ที่ไหนนอกจากอยู่กับคนหล่อๆอย่างเขา
ขอบคุณครับ
สมกับที่คุณรอคอยใช่ไหมล่ะ
ผมได้ร็อกสตาร์คนใหม่เพิ่มอีกคนละ
แจ๋วอะ
ถ้าอย่างนั้นก็บรรยายสรุปเลยแล้วกันว่าจะเลือกที่จะอยู่กับใคร
เลือกพี่ก้องค่ะ
โอเคยินดีมากครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ เหมือนแมวอ่ะ
ยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ ยินดีครับ ดีมากครับ
โอ้ทีมนี้สนุกแน่
โอ้ย
นิดนึง
ทีมนี้สนุกแน่
นิดนึง
เฮ้ย
อะไรอะ
ทำไมไม่ร้องเพลงนี้
โอ้ยถ้าร้องเพลงนี้มี
ถ้าร้องเพลงนี้ พี่จะต้องมีการแข่งขันเกิดขึ้นถูกแย่งชิงดีแล้วล่ะที่ไม่จริง
โอ้โห
ขอบคุณครับ
เยี่ยมมาก
เสียใจด้วยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับยินดีที่ได้ร่วมงานกัน
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ บัดซบ
บัดซบจริง
ชีวิตบัดซบ
เฮ้ย ผมไม่พูดอะไรเลยนะผมไม่ได้พูดอะไรเลยจริงๆ
โอ้ย ตกหลุมรักเขาอีกแล้ว ตกมาแล้วตั้งกี่ครั้ง เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิด โอ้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 ย ตกหลุมรักเขาอีกแล้ว ตกมาแล้วตั้งกี่ครั้ง เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิด โอ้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 ย ตกหลุมรักเขาอีกแล้ว ตกมาแล้วตั้งกี่ครั้ง เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิด